สวัสดีครับผมพบกับผมจารวุฒิครับผมกับมื้อนี้วันที่ สอง นะครับ เอ่ออยู่ในป่าก็ น่าจะเป็นวันที่ วันที่แปดครับผม แปดตอนนี้ก็ เวลาประมาณบ่ายสามเกือบจะสี่โมงครับผม ฝนตกแห้งครับ ฝนตกแห้งก็ได้มีโอกาสได้อาบน้ำ นะครับอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ ซักผ้าพร้อม <laughs> ครับนี่ครับจาก แบบไม่เสียครับนี่ เห็นไหมครับ มองที่ ฝนมันย่อยลงมาร่วมกันหลายๆนะครับก็ได้มีโอกาสได้อาบน้ำแล้วก็ ตอนนี้ก็ตกห้องได้ละ นอนสบายใจนะครับมื้อแรกนี่ก็ได้มีโอกาส พอดีของฝนตก ตอนอยู่ในป่านะกับแบบนี้นะครับได้อาบน้ำครับเพราะห้อง นี่ครับ พกมานำ ก็ได้อาบน้ำซักผ้า ซักผ้าแฟบกับพกมานำครับ แฟบ ซักผ้า แล้วก็ไปตากผ้ามองห้าวผ้าที่เฮา อ่าเก็บไว้นะครับ ก็ล้างล้างแน่แล้วล่ะครับล้างก็ล้างน้ำฝนนี่แหละครับ ไปตักแล้วก็ไปตากนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่า ฝนตกแห้งส่ำใดนะครับผม นี่นะครับ ข้าวขาของเรา เอา ซักแล้วก็เอาไปตากเลย นะครับเดี๋ยว ฝนมันดีชำระล้างแฟบออกของเขาเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับเปกับว่าเปียกครับ น้ำอะไรเขาเป หยดติ้งๆลงมาตรงนี้ เหมือนเดิม มาบรรยากาศฝนตกครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเขื่อนกันน้ำโดย จากเสื้อชูเสื้อชูเปียกนะครับผม นี่นะครับผมเสื้อชูเปียกเราก็เอามาปุ๊บเราก็มายืดไว้ มันสามารถยืดได้นะครับ ปึ๊บเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราสิเอาไปผูกกับ อ่าเขื่อนของเรานะครับ ผูกกับสายเปลของเรานะครับให้มันซึมน้ำแล้วก็หยดลงก่อนสิมาฮอดเปลเรา ไปเบิ่งกันครับผมอีกเทคนิคหนึ่ง ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการผูกนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่ามันสิใช้งานได้บ่นะครับ นี่นะครับผลงานของเรานะครับ ถ้าบ่ใส่ไม้ก็ใส่ทิชชู่เปียกก็ได้ครับผม นี่ เฮ็ดป๊อกป๊อกลงมานี่เลยนะครับ โอเคครับผมถือว่าใช้งานได้นะครับผม อยู่ที่ว่าผู้ใดสิใช้แบบใดนะครับ ลองปรับใช้เบิ่งนะครับว่าเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมหรือว่า ณ ตอนนั้นเรามีอิหยังที่ เอามาเฮ็ดแบบนี้ได้นะครับ เอามาเฮ็ดเลยครับผม รับรองน้ำบ่เข้าเปลแน่นอน นอนหลับสำบาย คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม
นั่นน่ะข้าวอะไรอ่ะ ข้าวไม้ไผ่อ่ะ
อ๋อ ไม้ไผ่ครับ ครับผมก็คืนนี้ก็เป็นคืนที่แปดนะครับของการอยู่ในป่านะครับผมก็ คืนนี้น่าจะหลับสบายเพราะฝนตก นะครับ ฝนตกตั้งแต่บ่ายสามณตอนนี้ก็ยัง ริน ปรอยๆอยู่นะครับ ฟังเสียงได้จาก เม็ดฝนตกกระทบ ดูครับอายออกจากปาก หนาวหนาว บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับวันนี้ ฝนตก ฝนตกปรอยๆนะครับ ก็ โดนกิ่งมงกิ่งไม้กว่าจะมาโดนไฟชีตหรือว่าสแลนเราก็ ปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊ก วันนี้หนาวแน่นอนครับ ดูจากอากาศเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สันเขานะครับ สูงที่สุดแถวๆนี้นะครับ ก็มันคงสิบ่แปลกนะครับมันหนาวนะครับ นี่ก็เริ่มรู้สึกหนาวๆแล้วครับใส่เสื้อ กางมุ้งเรียบร้อยครับ พร้อมนอนนะครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้คุณโชคดีและผมโชคดีคือเก่านะครับผม จารวุดไปไสนะครับ โปรดติดตามวันต่อไปในคืนที่เก้านะครับ ว่าเราจะไปนอนที่ไหนกันต่อ ไปกินที่กาแฟที่ไหนกันต่อนะครับผม มักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จารวุดด้วยนะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย